สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับโยงมาในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของบาสเตียน ชไวสไตเกอร์นะที่ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับการเสริมทัพของแมนยูกับสามนักเตะรายใหม่ที่แมนยูเพิ่งเซ็นกันเข้ามานะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นแหละก็มีในรายของลิซันโดร มาร์ติเนส คริสเตียน เอริกเซนแล้วก็รายที่สามเนี่ยเป็นอันโตนี่นะครับบาสเตียน ชไวสไตเกอร์เนี่ยมีการพูดถึงคนแรกก่อนก็คือมาร์ติเนสครับทางชไวสไตเกอร์บอกว่ามาร์ติเนสเนี่ยเป็นนักเตะที่มี passion ในการเล่นสูงมากๆนะครับนอกจากจะมีความแข็งแกร่งแล้วนะฮะยังเป็นนักเตะที่เล่นด้วยมันสมองความฉลาดก็มีเหมือนกันนะครับความแข็งแกร่งเล่นแล้วก็ entertain คนดูได้แฟนบอลได้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆนะครับอ่ะนี่คือนักเตะคนแรกนะที่ทางชไวสไตเกอร์เนี่ยนะฮะได้มีการพูดถึงนะครับก็ภาพรวมถือว่าเป็นดีลที่ตอบโจทย์แล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีของทางสโมสรแมนยูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สองครับก็คือคริสเตียน เอริกเซนนะครับชไวสไตเกอร์บอกว่าเราเนี่ยรู้จักนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีครับซึ่งเอริกเซนเนี่ยก็รู้จักลีกนี้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันแถมยังรู้จักเกมการแข่งขันเป็นอย่างดีด้วยมันยิ่งทำให้เขาเนี่ยมีความสำคัญต่อทีมเพิ่มขึ้นนะเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับเป็นนักเตะที่เล่นด้วยแบบมันสมองหรือว่ามีความฉลาดในการเล่นเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะจ่ายบอลในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับผมเนี่ยชอบดูเขาเล่นมากครับเพราะว่า ไอ คิว สไตล์การเล่นของเอริกเซนเนี่ยมันมีสูงมากๆผมชอบดูนักเตะที่จ่ายบอลในเวลาที่ใช่แล้วก็จ่ายบอลถูกที่ถูกเวลาให้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่าทำอย่างอื่นในสนามนะครับเขากำลังทำในสิ่งที่เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากส่วนรายที่สามครับก็คืออันโตนี่ซึ่งชไวสไตเกอร์บอกว่าอันโตนี่เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับต้องเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะฮะแต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าทางนักเตะเนี่ยมาถูกที่ถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพในทิศทางที่ดีนะฮะช่วยส่งเสริม Manchester United ได้เป็นอย่างดีด้วยในช่วงซีซั่นใหม่นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับบทสัมภาษณ์ของบาสเตียน ชไวสไตเกอร์นะที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับภาพรวมในเรื่องของมุมมองของเขาแหละที่มองว่าสามดีลเนี้ยเป็นสามดีลที่โอเคมากๆสำหรับแมนยูนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆครับที่น่าสนใจโยงมาที่เรื่องของเทเดนเมนกี้ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บล่าสุดเนี่ยโค้ชของทีมไม่เกินยี่สิบสามปีก็คือโค้ชชุดเยาวชนของแมนยูเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเทเดนเมนกี้ครับโดยมีการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาการบาดเจ็บของเทนเมงกี้เนี่ยมันไม่ได้แบบดูที่จะร้ายแรงสักขนาดนั้นนะครับก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งเราได้เห็นเทนเมงกี้ได้รับบาดเจ็บในช่วงที่ทัวร์ที่สเปนเนี่ยคือทางเด็กคนนี้ก็ร้องไห้ด้วยนะครับแล้วก็เราอาจจะคิดกันได้ว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักอีกแล้วนะครับทั้งๆที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาแต่ว่าโชคร้ายมาได้รับบาดเจ็บอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับนักเตะที่จะกลับมาสโมสรอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกนะครับตามข้อมูลจาก เอ็ม บี เอ็น ครับมีการระบุกันออกมาว่าผู้เล่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักเตะชุดหลักเนี่ยจะมีการเดินทางมาร่วมซ้อมตามปกติในช่วงวันจันทร์นะครับก็คือฝึกซ้อมตามปกติตามที่สโมสรเนี่ยกำหนดการเอาไว้นั่นแหละยกเว้นสองรายครับที่เข้าสู่รอบลึกก็คือมาร์ติเนสแล้วก็ราฟาเอล วารานนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะพร้อมในเกมพบกับเบอร์ลี่แล้วก็เกมในลีกด้วยก็น่าจะยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเข้ารอบลึกในศึกฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่านักเตะรายอื่นก็เริ่มที่จะทยอยกลับมาแล้วอย่างเช่นฟากุนโดหรือว่าคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยทางเว็บไซต์สโมสรก็ออกมายืนยันเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนกระแสเกี่ยวกับการเสริมทัพนะครับก็มีอะไรน่าสนใจบ้างข้อมูลจาก อี เอส พี เอ็น นะครับมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้านะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยบอกว่า Manchester United เนี่ยได้มีการเตรียมติดต่อหากับทางเบนฟิก้าเพื่อทำการทาบทามกอนซาโล รามอสครับสำหรับการเสริมทัพในช่วงตลาดช่วงกลางซีซั่นหรือว่าในช่วงมกราคมนั่นเองนะครับเรื่องของการเสริมทัพของแมนยูเนี่ยเราทราบกันดีครับว่าแมนยูเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมองหาศูนย์หน้ารายใหม่ในช่วงเดือนหน้าหรือว่าในช่วงมกราคมหลังจากที่มีการยกเลิกสัญญากับทางคริสเตียโนโรนัลโดไปปัจจุบันนี้เองนะครับซึ่งรายชื่อที่มีกระแสข่าวร้อนแรงเนี่ยก็ประกอบไปด้วยในรายของรามอสที่ว่ากันว่าเอริกเทนฮากก็ชื่นชอบทางสโมสรก็มีการจับตาดูสถานการณ์นักเตะรายนี้เป็นพิเศษนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีโคดี้กักโบนะฮะที่เป็นขาประจำเรื่องของข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอยู่แล้วแล้วก็รายที่สามเป็นราฟาเอลเลอารายที่สี่เนี่ยเป็นชูอัลฟิลิกนะฮะแต่แมนยูเนี่ยก็มีเรื่องของการคิดหนักอยู่นะครับเนื่องจากว่าแผนงานเดิมของแมนยูเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยไม่ต้องการเสริมทัพในช่วงกลางซีซั่นนะครับเพราะว่าใช้งบประมาณไปเยอะแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับทีนี้การเสริมทัพในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแผนการเดิมเนี่ยก็คือรอไปเสริมทีเดียวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นแต่ว่าการที่โรนัลโดย้ายออกไปเนี่ยมันก็เป็นกรณีฉุกเฉินทำให้แมนยูต้องมาคิดทบทวนใหม่เรื่องของการเสริมทัพช่วงกลางซีซั่นนี้นะฮะด้วยเรื่องของแมนยูมีข้อจำกัดนะครับเรื่องของงบประมาณด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็โควิด สิบเก้า เล่นงานก่อนหน้านั้นแถมทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้งบประมาณไปเยอะมากๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ทำให้เรื่องของการเสริมทัพในช่วงมกราเนี่ยเป็นเรื่องยากถึงแม้ว่าจะมีเป้าหมายอยู่ในใจแล้วก็ตามนะครับคือยังไงก็ต้องเสริมแหละดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็ ได้มีการแจ้งไปยังสโมสรและยังบอกบริหารแล้วว่าคือตอนนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจบสกอร์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรที่จะมานั่งวิเคราะห์กันดูว่าตัวเลือกไหนที่มันจะพอที่จะมีความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนะฮะควรที่จะต้องมีการพิจารณาแบบจริงจังแล้วแหละนะครับว่าที่มีอยู่เนี่ยมันก็พอได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องมีเข้ามาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็เรื่องของทางรามอสซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่ารามอสเนี่ยก่อนฟุตบอลโลกรามอสเนี่ยมีราคาค่าตัวประมาณยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยกดแฮตทริกไปในเกมที่โปรตุเกสชนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทำให้ตอนนี้ค่าตัวของรามอสเนี่ยมันโดนอัปเกรดขึ้นไปก็น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรได้นะครับบางกระแสก็ออกมาประมาณนั้นนะฮะแถมทั้งค่าฉีกสัญญาก็แพงอีกด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะฮะผลงานของรามอสกับทางสโมสรก็ดีนะกดไปแล้วสิบสี่ประตูจากการลงเล่นยี่สิบเอ็ดเกมนะครับส่วนอีกหนึ่งรายที่ผลงานดีเช่นเดียวกันแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องยากของทางแมนยูเนี่ยก็คือในรายของกักโปนะครับเป็นอีกหนึ่งดีลนะที่ยากก็คือกักโปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยประมาณสามสิบล้านยูโรแต่ว่าหลังจากฟุตบอลโลกจบลงเนี่ยอาจจะพุ่งไปราวๆห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบล้านยูโรได้นี่คือการคาดการณ์จากสื่อดังๆในอังกฤษนะคาดการณ์กันออกมานะครับสองคนแล้วนะที่ตอนแรกเนี่ยมันง่ายแต่ว่าตอนนี้แมนยูต้องคิดหนักเนื่องจากว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนี่แหละนะแล้วก็แถมทั้งทาง พี เอส วี เนี่ยอยากที่จะรั้งให้กักโปเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปก่อนจนจบซีซั่นซะมากกว่าเพราะว่าทาง พี เอส วี เนี่ยเขาก็อยากแบบให้กักโปอยู่ช่วยแบบเรื่องของการลุ้นแชมป์ในช่วงปีนี้ให้ได้หรือว่าซีซั่นนี้ให้ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับในรายของชูเอาฟิลิกเนี่ยที่เป็นข่าวแบบต่อเนื่องเนี่ยนะฮะรายนี้ยากยิ่งไปใหญ่นะครับเนื่องจากว่าค่าตัวเนี่ยประเมินกันออกมาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแต่ชูเอาฟิลิกเนี่ยมันมีอีก option หนึ่งก็คือว่ากันว่าทางแอตมาดริดเนี่ยพร้อมที่จะเปิดทางเรื่องของการยืมตัวหรือว่ายื่นข้อเสนอแบบยืมตัวกันเข้ามาได้แล้วก็คอยมาแบบพ่วง option ซื้อขาดหลังจากจบซีซั่นกันไปแบบนี้มันพอได้อยู่นะฮะถามว่าเรื่องของการยืมตัวเนี่ยมันก็เสียเงินเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เสียแบบจำนวนเต็มไงเออเข้าใจไหมครับก็คือถ้าเกิดเสียแบบจำนวนเต็มก็คือหนึ่งร้อยล้านยูโรอ่ะแต่ถ้ายืมเนี่ยอย่างน้อยมันก็ลดลงมาหน่อยแล้วก็คอยไปว่ากันถ้าเกิดผลงานน่าพอใจในช่วงหลังจากจบซีซั่นก็เซ็นแบบถาวรกันเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับจริงๆมันมีนักเตะหนึ่งรายนะที่แมนยูเคยมีข่าวมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก็คืออัลบาโร โมราตาซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหน้านะที่แมนยูเคยทาบทามนะครับช่วงซัมเมอร์ก่อนบางทีในช่วงมกราคมก็อาจจะกลับมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แมนยูสนใจก็ได้แต่ว่าผมว่าโมราตานะตอนนี้ไม่น่าจะอยู่ใน list รายชื่อของแมนยูแล้วนะฮะหลักๆเนี่ยก็ผมว่าตาม อี เอส พี เอ็น เลยนะในมุมมองผมเนี่ยในช่วงมกราเนี่ยก็คือประมาณนี้แหละรามอสโคดี้กักโป นะครับชูอัลฟิลิกราฟาเอลเรอัลประมาณนี้สี่รายเนี่ยที่ข่าวหนักสุดนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีพวกเมมฟิสเดปายวิกเตอร์โอซิมเฮนแต่ว่ามันก็ยากไปอีกนะฮะพวกรายแบบนั้นนะครับแล้วก็ในลีกเนี่ยก็จะมีข่าวกับพวกอีวานโทนี่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งรายเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะคว้าตัวในช่วงมกราคมซึ่งถ้าเกิดเอาชัวร์ๆในมุมมองผมนะในช่วงมกราที่มันมีโอกาสเป็นไปได้อะก็คือโคเดกักโบนะครับซื้อแบบถาวรทางกอนซาโลรามอสนะครับที่มันก็อาจจะพูดคุยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวกันได้อยู่แล้วก็รายที่สามก็คือชูอัลฟิลิกนะครับที่ผมยังมองว่าน่าจะมีโอกาสคว้าตัวได้แต่ก็ต้องเป็นในรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นนะฮะเพราะซื้อแบบถาวรเนี่ยก็หนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยน่าจะยากพอสมควรส่วนเมมฟิสเดปายเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเมมฟิสเดปายกระแสข่าวเริ่มลดน้อยลงไปละรายอื่นก็ยากหมดแล้วครับพวกราฟาเอลเรอัลเนี่ยราคามันก็โดดเกินไปโอซิมเฮนราคามันก็แรงเกินไปอีกนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจครับก็มีรายงานจากมิลเลอร์ครับสื่อของอังกฤษมีการระบุกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยกำลังจับตามองเซอร์เอนดูนะครับเซอร์เอนดูเป็นกองกลางดาวรุ่งของทางเบนฟิก้านะครับซึ่งทาง Manchester United เนี่ยก็หวังว่าจะมีการคว้าตัวนักเตะรายนี้หลังจากที่นักเตะรายนี้จะหมดสัญญากับทางเบนฟิก้าในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะฮะเป็นดาวรุ่งวัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับสัญญาเข้าปีสุดท้ายทำให้หลายๆทีมในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจนะครับสำหรับเอนดรูเนี่ยเป็นกองกลางที่อายุน้อยแต่ว่าความสูงเนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะนะครับแล้วก็ตอนนี้รับใช้ทีมชาติอิตาลีชุดไม่เกินสิบห้า สิบหกแล้วก็สิบแปดปีอยู่นะครับก็เป็นเพชรเม็ดงามของทางเบนฟิก้าคนใหม่นั่นแหละที่ว่ากันว่าจะโดนดันขึ้นมาเฉิดฉายได้ในอนาคตนะครับแมนยูก็มีการส่องฟอร์มมีการจับตาดูสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับส่วนข้อมูลสุดท้ายที่มิลเลอร์สื่ออังกฤษเขากันออกมาเนี่ยก็คือในช่วงเตะฟุตบอลโลกเนี่ยงานหลักๆของเทนฮากเนี่ยแน่นอนครับว่าก็จะเป็นการวางแผนแบบระยะยาวนะครับแล้วก็มองหานักเตะที่น่าสนใจซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการส่องกล้องมองแล้วแหละว่านักเตะคนไหนน่าสนใจบ้างนะครับโดยมีนักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับรวมไปถึงในตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวานะครับที่ว่ากันว่าเทนฮากสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับนักเตะสามตำแหน่งนี้นะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ